มาเพชรบุรีต้องมากินลอดช่องน้ำตาลข้น
ของดีเมืองเพชรบุรีเลยนะครับทุกคนก็จะขึ้นชื่อเรื่องน้ำตาลโตนดโอ้ยดูดาวน่ากินมากอันนี้เปิดมากี่ปีแล้วพี่
30 ปีแล้ว
เปิดมา30 ปีโอ้
เป็นร้านเด็ดเพชรบุรีเลยนะคะนี่
นี่ช่ำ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 ใครมาเพชรบุรีนะต้องมาโดนเลยนะแก้วละเท่าไหร่ครับอ๋อนี่ไง
แก้วเล็ก25แก้วใหญ่30
ไม่แพงนะทุกคนนี้25 บาท
ไทยแลนด์ฟินว้าว เอาแก้วใหญ่2แก้วค่ะใส่ได้กี่อย่างคะ
3ได้4ได้เลยค่ะ
อ๋อชี้ได้เลยใช่ไหม
ชี้ได้เลยเอาขนมปัง ลูกชิดลอดช่องถั่วแดงค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวมาดูนะอันนี้เปิดมากี่ปีแล้วพี่
30 ปีแล้ว
เปิดมา30 ปีโอ้
เป็นร้านเด็ดเพชรบุรีเลยนะคะนี่
นี่แก้วละ30 บาทนะทุกคนนะแล้วก็เอ้ยเอาแก้วใหญ่แก้วหนึ่งอันนี้แก้วใหญ่นะผมเอาแก้วเล็กแก้วหนึ่ง
แก้วเล็กเอาอะไร
แก้วเล็กเอาขนมปังแล้วก็วุ้นแล้วก็ลอดช่องเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับ โอ้โหนี่ โอ้ดาว
เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
ของแท้อ๋อนี่เขาจะใส่น้ำกะทิ
น้ำกะทิแล้วก็น้ำตาลข้น
นี่ สูตรเด็ดเขาอันนี้
ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลย นี่ราดน้ำตาลข้นฉ่ำๆค่ะ
โอ้โห โรยนมโอ้ยนี่ ไปดาว คนละแก้ว อันนี้แก้ว30อันนี้แก้ว25โอ้ยดูดาวน่ากินมาก ขอบคุณครับ โอ้โหดาวช่ำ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  นี่อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะทุกคนนะ อันนี้แก้วดาวเท่าไหร่นะ
แก้วใหญ่30แก้วเล็ก25
ใครอยู่เมืองเพชรบุรีเคยมากินแล้วกดคอมเมนต์มาหน่อยกดบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาจ้า อันนี้เรามากินครั้งแรกนะคะทุกคน
นี่แก้วนี้30 บาท
เขาบอกว่าเป็นร้านดังร้านเด็ดของเพชรบุรีเลยนะคะนี่
อันนี้คือเครื่องเคียงที่เราสามารถเลือกได้นะทุกคนนะมีหลายแบบเลยใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยนะนี่เห็นไหม
มาชิมบ้างค่ะทุกคนมาชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เดี๋ยวมาลองชิมดูนะรสชาติจะเป็นยังไง
แซ่บปะ
เป็นยังไงบ้าง ละมุนไหม
หอมน้ำตาลมาก
จังหวัดเพชรบุรีเขาจะขึ้นชื่อเรื่องน้ำตาลโตนด
โอ้แบบมันไม่หวานโดดนะมันหวานมันอ่ะมันเข้ากันมากเลยอ่ะ
นี่ครับใครมาเพชรบุรีต้องมาลองนะ นี่ ไม่แพงนะทุกคนในแก้วนี้25 บาทเปิดมาแล้ว30 ปีนะทุกคนนะ
วิชื่นใจมากอ่ะ เนี่ย กินคลายร้อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมลองชิมบ้าง
มันไม่หวานโดด
หอมอันนี้มากเลยหอมตาลโตนด เขาเรียกน้ำตาลที่เป็นตาลโตนด
น้ำตาลข้นตาลโตนด
ใครอยู่เพชรบุรีเคยมากินบ้างคอมเมนต์หน่อยหรือใครเคยมากินแล้วกดบนหนึ่งมาหน่อย
นี่
อันนี้คือ
ลอดช่องน้ำตาลข้น
ลอดช่อง ดูดปรืดเข้าไป หนึบหนึบ
หนุกมาก
อีน่าลองวะ ลองเบิ้งเอาดูดเบิ้งเท่านึงเอาดูดเบิ้งสิได้หู้เอา บ่มากินบ่
อุ๊ยเราชอบค่ะ รสชาตินะคะมันจะไม่หวานโดดมันจะหวานมันๆแล้วก็หอมน้ำตาลโตนดเขาเรียกตาลโตนดไหม
ใช่
เออหอมมากอ่ะ
นี่ครับที่นี่เขาจะขึ้นชื่อมากเลยเรื่องตาลโตนด
แล้ว ลอดช่องเขาแบบหนึบมาก
ละมุน
แล้วลอดช่องนี่ดี เราชอบมันคือมันไม่หวานโดดเราชอบแบบมันหวานมันกำลังดีอ่ะ
แล้วที่สำคัญไม่แพงด้วยนะ หอมอ่ะ
เออ
มีใครชอบกินตาลโตนดบ้างครับหรือน้ำตาลจากน้ำตาลโตนดเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อย โอ้ยเอเดน่าบนล่องมึง ส่วนตัวผมให้10เลย ไม่แพงด้วย25 บาทแล้วหอมน้ำตาลโตนดมาก
2 แก้ว
2 แก้วนี้เท่าไหร่ 55 2 แก้ว55
55 บาท
บาท ไม่แพงนะ
ทุกคนคือแบบคลายร้อนได้ดีเลยเย็นชื่นใจมาก
ของดีเมืองเพชรเลยนะทุกคนนะ
กินลอดช่องปากกระง่ามเด้
เป็นอย่าง
เพราะใส่ลิปฟินเวอร์ค่ะ วันนี้ทาเบอร์ 3 มานะคะมีทั้งหมด7สีนี่
เดี๋ยวให้ดูเลย
สวยทุกสีเลยเป็นแบรนด์น้องดาวเองค่ะเวลาไปเที่ยวกินข้าวกินอาหารก็ใช้ลิปฟินเวอร์นี่แหละค่ะ
ขอดูหน่อยมีกี่สีเดี๋ยวนะ
นี่ มีทั้งหมด7สีนะคะเนื้อบางเบาทาแล้วไม่ตกร่องไม่เป็นขุยที่สำคัญกันน้ำด้วยค่ะกันจริงนี่
กันจริงไหม เดี๋ยวขอลองหน่อยขอลองหน่อย
มาดูความกันน้ำของลิปฟินเวอร์ฉีดให้ดูเลย
เดี๋ยวขอลองหน่อยนะ
นี่ หน้าฝนแบบนี้ต้องใช้ลิปที่มันกันน้ำ
โอ้ยทุกคน เห็นไหมดูความกันน้ำ
นี่เห็นหรอ ลูบให้เบิ้ง
เดี๋ยวฉีดให้ดู รูปเลยเหรอ
ลูบเลย
เดี๋ยวขอดูหน่อยนี่ขนาดโดนน้ำแล้วก็มือลูบแล้วนะ
นี่ ใช่ค่ะ
ทุกคนนะเห็นไหมอ่ะ
ใครอยากปากสวยสั่งซื้อเลยนี่ติดกระเป๋าไปด้วยตลอดเลยค่ะคือลิปฟินเวอร์ค่ะ1แท่งเป็นแท่งแบบนี้นะคะในราคา159 บาทนะคะใครสั่งซื้อในไทยตอนนี้มีโปรโมชั่นสั่ง2แท่งส่งฟรีจ้าแล้วก็มีตัวแทนฝั่งลาวแล้วก็กัมพูชาจ้าเป็นแท่งแบบนี้จ้า
อุ้ยมือในตางามแต่ว่าปากกางาม
อุ้ย มือ นี่ตางามปากกะงามใส่ลิปอีหยัง
นี
เบอร์ใด
่
เบอร์ 5เอ้ยโซ่ปากเนี่ยโซ่ปากเนี่ย
<laughs> นี
อุ้ย่ปากงามเนาะมือนี้เนาะโอ้ย บอกปากฉันก็งามบอกเพราะฉันใส่ลิปฟินเวอร์
<laughs> จุกจุก
แซ่บจุกๆค่ะร้านนี้เด้อลอดช่องน้ำตาลข้นโพการ้อน
<laughs> นี่ ใครมาเพชรบุรีต้องห้ามพลาด
ต้องมาลองเลยค่ะแต่อิ่มแล้วก็เมื่อตัวสั่น
<laughs>